ภิกษุทั้งหลาย นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา บัดนี้เราจะ ขอเตือนพวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา พวกเจ้าทั้งหลายนั้น จงทำหน้าที่ อัน เป็นประโยชน์แก่ตน และคนอื่น